ลองจินตนาการว่า คุณอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่จีน แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคนสูบน้ำจากบ่อเลี้ยงปลา แล้วเจอบางอย่างที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็นมาก่อนเลย สิ่งที่อยู่ใต้บ่อน้ำนั้น ไม่ใช่แค่โพรงดินธรรมดา แต่มันคือ โครงสร้างหินขนาดยักษ์ที่ถูกสกัดด้วยมือ มีทั้งเสา ผนัง บันได และการตกแต่งที่ซับซ้อนจนงงว่า ใครกันแน่เป็นคนสร้างสิ่งนี้ แล้วทำไมไม่มีใครเคยรู้มาก่อน ในปี 1992 ชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อสียานเบซุน พยายามสูบน้ำออกจากบ่อปลาที่แห้งแล้ง แต่พอเขาสูบน้ำจนหมด เขากลับเจอโพรงลึกขนาดใหญ่ ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นมานานแค่ไหนแล้ว เขาชวนเพื่อนบ้านมาดู แล้วทั้งหมดก็ตกตะลึง เมื่อพวกเขารู้ว่า สิ่งนี้ไม่ใช่แค่โพรงธรรมชาติ แต่มันคือห้องขนาดใหญ่ ที่ถูกสกัดจากหินแข็งๆ ด้วยความแม่นยำสุดๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่โลกเรียกกันวันนี้ว่าถ้ำ Longyou หลังจากสำรวจเพิ่มเติมพบว่า มีถ้ำแบบนี้มากกว่า 24 แห่งในพื้นที่ แต่ละแห่งลึกถึง 30 เมตร กว้างหลายร้อยตารางเมตร รวมปริมาตรหินที่ถูกขุดออกไปกว่า 1 ล้านลูกบาศก์เมตร แปลว่า คนขุดใช้เวลาหลายสิบปีแน่นอน แต่ไม่มีเศษหินหลงเหลือ ไม่มีรอยผิดพลาด ผนังทุกด้านถูกขัดเรียบเป็นเส้นตรงลึกเหมือนมีเครื่องจักรสกัด แต่เราอยู่ในยุคที่ไม่มีเครื่องจักรเลย จีนขึ้นชื่อเรื่องการเก็บประวัติศาสตร์อย่างละเอียด ตั้งแต่ราชวงศ์จนถึงตำบล หมู่บ้าน แต่ถ้ำ Longyou ไม่มีบันทึกอะไรเลย ไม่มีตำนาน ไม่มีเอกสาร ไม่มีจารึกใด ๆ ทั้งสิ้น มันเหมือนมีใครสักคนตั้งใจลบเรื่องนี้ออกจากประวัติศาสตร์ หรือไม่ก็คนสร้างมันไม่มีใครกล้าพูดถึง คำถามคือทำไม ทุกห้องในถ้ำลึกมืดสนิท ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีทางที่แสงธรรมชาติจะส่องถึง แต่สิ่งแปลกคือ ไม่มีรอยเขม่าวควันเลย ในยุคนั้น ถ้าจะส่องไฟต้องใช้คบเพลิง แต่นี่ไม่มีแม้แต่คราบเขม่า แปลว่า คนโบราณอาจใช้แสงอะไรบางอย่าง ที่เรายังไม่รู้ หรืออาจเป็นเครื่องมือที่หายไปจากโลกแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ถ้ำ Longyou แตกต่างคือลวดลายเส้นขนานเฉียง ที่ปรากฏบนผนังแทบทุกถ้ำ มันไม่ใช่ลายตกแต่งธรรมดา แต่เป็นเส้นที่ถูกสกัดด้วยความตั้งใจ ทุกเส้นเหมือนกันเป๊ะ ทั้งมุม ทั้งขนาด นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่า มันอาจมีความหมายบางอย่างที่เรายังถอดรหัสไม่ได้ เมื่อไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ทฤษฎีก็ผุดขึ้นทั่วโลก บางคนบอกว่ามันคือที่หลบสภัยจากภัยพิบัติ บางคนว่าเป็นสุสานของจักรพรรดิที่ยังไม่ถูกค้นพบ แต่ที่แรงสุดคือ ทฤษฎีว่ามันคือฐานใต้ดินของมนุษย์ต่างดาว ที่เคยมาเยือนโลกก่อนยุคจักรพรรดิ 30 ปีผ่านไป ถ้ำหลงโย ก็ยังเป็นคำถามใหญ่ที่ไม่มีคำตอบ ใครเป็นคนสร้างมัน ขุดยังไง ทำไมต้องทำ และทำไปเพื่ออะไร บางสิ่งในโลกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เข้าใจ แต่มันถูกสร้างไว้เพื่อให้เราสงสัยไปตลอดชีวิต